สวัสดีครับวันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับมาทำการลงทะเบียน กุญแจ immobilizer นะครับ Ford Ranger ปี 2018 นะครับลูกค้าไปติดตั้งกุญแจรีโมทมาแล้วสตาร์ทรถไม่ติดนะครับมาให้ทางร้านทำการลงทะเบียนกุญแจ immo ให้นะครับ เราก็ทำการลงทะเบียนเม็ดชิปนะครับใส่กุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ ให้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวทดสอบสตาร์ทให้ลูกค้าดูนะครับอันนี้ผมลงทะเบียนเม็ดชิปใส่กุญแจรีโมทดอกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับไปติดตั้งกุญแจรีโมทมาแล้ว สตาร์ทรถไม่ได้นะครับมาให้ทางร้านลงทะเบียนเม็ดชิปใส่ดอกกุญแจรีโมทดอกใหม่ลูกค้าได้เลยนะครับ รับทำทุกกรณีนะครับสนใจโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ082ครับ616 6655นะครับช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ